สวัสดีครับกิตติครับ เอาบ้านมาฝากครับ ถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วขอถ่ายครั้งที่สองครับ ของสำรวยค้าไม้ จังหวัด สุพรรณบุรีครับ ไปดูบ้านดีกว่าครับ บ้านหลังนี้ครับ ทรงจั่วแบบประยุกต์นะฮะไทยประยุกต์นะครับ มีหยดน้ำด้วย โดยเฉพาะความพิเศษของบ้านหลังนี้นะครับ เสาหน้าโอ้โหเสาหน้าเจ็ดนะครับ เสาหน้าเจ็ดให้เสาหน้าเจ็ดเสาตั้งต้นความสูงเจ็ดสิบเซน นะครับ เสาสวยเกรด A นะฮะท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นบ้านขนาดหกคูณเจ็ดนะครับ มีหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขก อ่าสองห้องนอนและก็หนึ่งห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้าเลยครับ หลังนี้ครับ นี่ หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะฮะ กระเบื้องลอนคู่ มาดูฐานล่างนะครับ ที่ผมบอกว่าเขาจัดเสาหน้าเจ็ดให้เลย นะใหญ่กว่าหกนี่ ดูเสาก่อน นะฮะแล้วดูเสดูคานดูรอดก่อน นะไม้ดุนเดียวนะวางฐานแน่นเป๊ะเลย นะวางรากฐานแน่นเลยครับท่านผู้ชม เสานะฮะเสาเนื้อดีเกรด เอ เสาไม้เต็ง เนื้อแข็งนะฮะเสาไม้เต็งครับ นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม วันนี้เอามาฝากครับ นะความสูงเจ็ดสิบเซนนะฮะ ดูคานก่อนดูว่าเสเนี่ยหนามากๆท่านผู้ชมดูฮะสองนิ้วอ่ะสองนิ้ว นะฮะ สุดยอดฝีมือครับฝีมือดีครับ นี่ฮะด้านหลังด้านหลังตัวบ้านครับความยาวเจ็ดเมตรนะฮะความยาวเจ็ดเมตร ชายคายื่นออกมาเจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะฮะเจ็ดสิบห้าเซน ชายคาบ้านนะครับ นี่เห็นไหมดูเสาก่อนอย่างที่ผมบอกเกรด A นะก็คัดสรรไม้นะฮะ นี่เอาไม้เกรด A มาทำ นะฮะตำหนิน้อยฝีมือดีนะครับฝ้าเพดานตีแบบบางใบ วันนี้อีกวันหนึ่งขอโทษนะครับที่ขอต้องลง คลิปซ้ำนะครับก็รีวิวเพื่อ อ่าเผื่อลูกค้าคนไหนสนใจที่จะซื้อบ้านน็อคดาวน์นะฮะ แนะนำเลยบ้านหลังนี้ครับ นี่ นี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชม ฝีมือดีครับฝีมือดี นี่มาดูภายในบ้านครับบันไดทางขึ้นเนี่ยมีทั้งหมด สามขั้นบันไดใช้ไม้แผ่นหนาในการ เอามาทำบันไดครับไม้แผ่นหนา กว้างประมาณหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรกว่าครับ นะหนึ่งเมตรสิบหนึ่งเมตรยี่สิบกลบวงนอกนะครับ ขึ้นมาถึงบนบ้านนะฮะระเบียงครับ ออยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร อ่า ห้าสิบนะฮะหนึ่งเมตรห้าสิบนะฮะอาจจะอ่อนนิดนึงเพราะว่าเขา เขาตัดห้องไปไว้เป็น อ่าห้องรับแขกมันกว้างนี่กว้างเพดานนะฮะ ตีแบบแนวเรียบบางใบนะเดี๋ยวดูฮะท่านผู้ชมดู นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม ประตูทางเข้าครับประตูทางเข้าดูประตูทางเข้าก่อน นี่ฮะสวยงาม ประตู บานสวยงามครับเป็นประตูจับตัวจับโลหะเกรด เอ เลยนะครับ อันใหญ่ใส่ให้อันใหญ่ เปิดประตูเข้าไปแล้วนะ เป็นประตูบานสไลด์ออกซ้ายขวานะครับนี่ฮะห้องรับแขกใหญ่เลยครับท่านผู้ชม นะฮะขนาดสามคูณอ่าสี่นี่สามคูณสี่เลยห้องน้ำเมตรห้าสิบอันนี้สามคูณสี่ นะครับห้องรับแขกนะครับหน้าต่างทรงยาวออกยาวๆเห็นไหมหน้าต่าง เห็นไหมท่านผู้ชมฝ้าเพดานตีแบบแนวเรียบนะนี่ดู เป็นไงครับท่านผู้ชม นี่ฮะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในห้องน้ำก็นี่ห้องน้ำอยู่นี่ครับหนึ่งเมตรห้าสิบนะฮะคูณสองเมตรนะครับนี่หนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วนะฮะสมาร์ทบอร์ดทำไว้แล้วนะท่านผู้ชมดูฮะ เป็นไงฮะท่านผู้ชมฝีมือสุดยอดฝีมือ วันนี้เอามาฝากครับ นี่ฝาบ้านนะฮะลืมบอกฝาบ้านว่าเขาตีข้างในเป็นแนวตรงนะครับก้าบางใบนะฮะกรุทั้งนอกกรุทั้งในนี่ฮะเป็นเป็นแนวตรงนะด้านนอกแนวนอนนะครับ นะฮะประตูทางเข้าบ้านนะฮะเข้ามาแล้วก็นี่เจอห้องสองห้องนะฮะเป็นห้องนอน สองห้องขนาดสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบท่านผู้ชมดูนะ ไม้สวยไม้สวยไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่รวมกันในนี้ครับท่านผู้ชมหน้าต่างก็ไปข้างหน้าสามบาน ข้างก็สามบานนะครับฝ้าเพดานนะอาจจะมุมมืดนิดหน่อยนะท่านผู้ชมดูฮะท่านผู้ชมดูนะมืดนิดหน่อยนะ โอเคครับห้องนอนที่หนึ่งครับเราไปดูห้องนอนที่สองครับเป็นประตูบานลูกบิดเป็นประตูบานทึบนะฮะ เปิดไปข้างในครับนี่ เป็นไงครับท่านผู้ชมนี่เข้ามาแล้วฮะ เข้ามาแล้วครับสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับฝ้าเพดานเป็นหลุมแปดเหลี่ยมนะท่านผู้ชมดูนะฮะอาจจะมุมมืดนะไม่ว่ากันนะฮะมืดฝนนิดหน่อยแต่ผมหามุมสว่างหน่อยนี่นี่นี่สวย สวยครับสวยโอเคนะอาจจะมุมมืดแต่ว่าสวยงามครับแปดเหลี่ยมครับ นี่ เป็นไงครับเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดนิดนึงครับ บ้านหลังนี้นะครับหน้ากว้างหกลึกแปดขอโทษหน้ากว้างหกลึกเจ็ดนะครับมีหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็สองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องครัว ขอโทษหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ ทรงทรงจั่วแบบ ประยุกต์นะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยขายเร่งด่วน สี่แสนเก้าหมื่น บาท บอกว่าดูจากกิตติต่อรองได้หลายหมื่น โทรมาหาเจ้าของโครงการเลยครับอยู่ในสุพรรณบุรีครับสำรวยค้าไม้วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ